การขายของเก่งเนี่ยเป็นคุณสมบัติที่ดีของนักขายเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ก็มีนักขายจำนวนไม่น้อยนะครับที่ไม่สามารถที่จะสร้างรายได้แบบ PASSIVE INCOME ในการตลาดเครือข่ายได้ ในขณะที่บางคนเนี่ยขายของไม่เก่ง กลับสำเร็จได้ แสดงว่ามันต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่นักขายเก่งๆเนี่ยอาจจะทำพลาดไป และถ้าหากว่าสิ่งนั้นมันเกิดจากความเชี่ยวชาญด้านการขายด้วยแล้วก็ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันครับ ก่อนอื่นอย่าเพิ่งเข้าใจผมผิดนะฮะ คือต้องบอกว่านักขายเก่งๆเนี่ยสามารถที่จะสร้างยอดธุรกิจได้มหาศาล แล้วก็ประสบความสำเร็จมีรายได้แบบ PASSIVE INCOME ในการตลาดเครือข่ายได้ หากว่าเข้าใจ ten NAPKINS แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้นะครับ คือต้องบอกว่านักขายส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจ นะครับว่า เอ็ม แอล เอ็ม หรือการตลาดเครือข่ายเนี่ยมันเป็นแค่วิธีการตลาดวิธีหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ คือเราไม่ได้อุปถัมภ์คนเข้ามาเพื่อที่จะขายตรงนะ แต่เราอุปถัมภ์คนเข้ามาสู่การตลาดเครือข่ายเนี่ยเพื่อที่จะได้เป็นเจ้าของชีวิตตัวเองจริงๆ สามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระ ทำในสิ่งที่อยากจะทำอย่างไร้กังวล คือด้วยจุดเด่นของนักขายเนี่ยที่ชอบขายเป็นทุนเดิมอยู่แล้วไง <laughs> นะฮะเมื่อเขาได้เห็นคุณภาพของสินค้านั้นๆแล้วเนี่ยก็อยากจะนำออกไปขายครับ โดยที่เราแทบจะไม่ต้องแนะนำในเรื่องของเทคนิคด้านการขายเขาเลยด้วยซ้ำนะฮะเพราะว่าเขามีประสบการณ์ด้านขายตรงมาก่อนอยู่แล้ว เขาไม่ได้มีปัญหาในการเข้าหาคนแปลกหน้าด้วย แล้วก็คำปฏิเสธเนี่ยแทบจะไม่มีผลต่อความรู้สึกเขาเลยใช่ไหมฮะ <laughs> ซึ่งตรงนี้แหละมีโอกาสที่จะทำให้นักขายเนี่ยหลงทางได้นะ คือเราไม่สามารถที่จะสร้างยอดธุรกิจให้เติบโตได้ด้วยตัวเราเพียงคนเดียวไงนะครับ และหากว่าเราต้องการที่จะมีรายได้แบบ PASSIVE INCOME ในการตลาดเครือข่ายเนี่ย เราจะต้องสร้างสอนหรืออุปถัมภ์องค์กรครับ จึงจะมีธุรกิจขนาดใหญ่และประสบความสำเร็จและมีรายได้แบบ PASSIVE INCOME ได้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเอาไปขายของเลยด้วยซ้ำ เมื่อนักขายได้รู้อย่างนี้แล้วเป็นไงฮะ ไม่รอช้าสิครับ ออกไปสปอนเซอร์ สปอนเซอร์ สปอนเซอร์ แล้วก็สปอนเซอร์ ใช่ไหมฮะ คือนักขายเก่งๆเนี่ยสามารถที่จะสปอนเซอร์ สามสี่ คนต่อสัปดาห์สบายๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีคนใหม่เข้ามาเยอะมาก แล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วย ในขณะเดียวกันเนี่ย คนเหล่านั้นก็จะหายไปอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน <laughs> ใช่ไหม คือเพราะว่านักขายเนี่ยเขาสปอนเซอร์อย่างเดียวไงครับ เขาไม่ได้อุปถัมภ์อย่างมีคุณภาพไง ฉะนั้นครับเราจะต้องส่งต่อองค์ความรู้ความเข้าใจตรงนี้ให้กับองค์กร กระทั่งเขาเข้าใจและสามารถที่จะขยายธุรกิจได้ด้วยตัวเขาเอง ซึ่งกระบวนการตรงนี้ครับเราจะเรียกว่าการลอกแบบครับ แต่การลอกแบบที่นักขายส่วนใหญ่เข้าใจเป็นไงฮะ คือการที่เขาได้สปอนเซอร์ใครเข้ามาสักคนหนึ่ง นั่นคือการลอกแบบแล้ว <laughs> ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเกิดว่าเราทำเพียงเท่านี้นะ จะเกิดอะไรขึ้น สมมุติว่านายกเนี่ย เป็นนักขาย ที่สปอนเซอร์นาย เอ เข้ามา โดยที่นายกยังไม่ได้สอนอะไรนาย เอ เลยนะ หากว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยนายกเนี่ยออกจากธุรกิจนี้ไปก่อน ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะ นาย เอ เคว้งคว้างเลยนะ เพราะเขาไม่รู้จะต้องทำอะไรต่อไง ใช่ไหมฮะนายกไม่ได้สอนนาย เอ เลย นาย เอ คิดแล้วเฮ้ย การตลาดเครือข่ายมันสามารถทำเงินได้จริงหรือเปล่าเนี่ย ฉันจะทำได้หรือเปล่า เออ มันก็เป็นปัญหาอีกนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยนาย เอ เขาก็จะคิดว่าเออว่ะ การตลาดเครือข่ายมันคงไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ไม่สามารถที่จะสร้างความสำเร็จให้กับเขาได้หรอก ขนาดนายกเนี่ยนะเป็นผู้อุปถัมภ์แท้ๆ ทำมาก่อนหน้าเขาอีกยังทำไม่ได้เลย สุดท้ายนายเอเป็นไงฮะ ก็ไม่รู้จะอยู่ทำไม <laughs> ใช่ไหมก็ออกจากธุรกิจนี้ไปก่อนเพียงเพราะว่าเขาไม่เข้าใจ ฉะนั้นนะครับการลอกแบบเนี่ยจำเป็นจะต้องมีอย่างน้อยสามชั้นลึกขึ้นไป นะครับเพื่อให้องค์กรของเราเนี่ยเข้าใจกระบวนการในการอุปถัมภ์ได้อย่างแท้จริงนะครับเข้าใจกระบวนการในการสร้างเข้าใจกระบวนการในการสอนเข้าใจกระบวนการในการสอนเพื่อสอนต่อได้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกกรณีหนึ่งนะครับเริ่มต้นจากตัวเรา เนี่ยตัวเราเนี่ยอุปถัมภ์ทอมเข้ามา เนี่ย ซึ่งถ้าเราไม่สอนทอมอีกก็อีหลอบเดิมเนี่ยอีกสักพักเนี่ยเดี๋ยวทอมก็จะออกจากธุรกิจนี้ไป นะครับฉะนั้นครับเราจะต้องสอนทอมครับให้ทอมเข้าใจในการสร้างองค์กร นะกระทั่งทอมเนี่ยสามารถที่จะสปอนเซอร์แคโรลเข้ามาได้ ตอนนี้ทอมสร้างเป็นแล้วนะ เห็นไหมแต่สร้างเป็นเนี่ยยังไม่พอนะครับ เราจะต้องสอนทอมเนี่ยแหละครับให้รู้วิธีการดูแลแคโรลด้วย นั่นหมายความว่าเราจะต้องสอนทอมให้ทอมรู้วิธีการสอนแคโรลในการสร้างองค์กรด้วย ซึ่งตัวนี้คือการอุปถัมภ์แล้วนะ นะครับคือเราสอนทอมเพื่อให้ทอมไปสอนแคโรลให้แคโรลเข้าใจกระบวนการในการสร้างกระทั่งแคโรลสามารถที่จะสปอนเซอร์เบตตี้เข้ามาได้ สังเกตนะครับว่าตอนนี้ทอมเข้าใจกระบวนการในการสร้างองค์กร เข้าใจกระบวนการในการสอนองค์กร เข้าใจกระบวนการในการสอนเพื่อสอนต่อแล้ว กระบวนการดังกล่าวนี้นะฮะจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรามีองค์กรลึกลงไปสามชั้น จึงจะเกิดการลอกแบบโดยสมบูรณ์นะครับ เมื่อเป็นแบบนี้แล้วนะครับ องค์กรของเราเนี่ยก็สามารถที่จะขยายธุรกิจได้เองแล้ว ซึ่งเวลาเนี้ยเขาอาจจะไม่ต้องการเราแล้วก็ได้นะ เพราะเขาเข้าใจแล้วก็สร้างเป็นแล้วไง เมื่อถึงเวลานี้นะครับ เราก็สามารถที่จะขยับขยายธุรกิจไปยังพื้นที่อื่นได้ หรือว่าไปสร้างสายงานเพิ่มได้ ในขณะที่สายงานนี้ยังคงเติบโตต่อไปได้นะครับ เห็นไหมฮะ แค่พลาดแค่นิดเดียวเองนะ ผลลัพธ์ต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับ หากว่าเราสปอนเซอร์เก่งๆเนี่ย อ่ะโอเค สปอนเซอร์คนเดียว หนึ่งร้อยสามสิบ คนเลย นะ แล้วให้ หนึ่งร้อยสามสิบ คนเนี่ยไปสปอนเซอร์อีกคนละห้าคน ก็จะมีองค์กรเกิดใหม่ หกร้อยห้าสิบ คน รวมกับองค์กรที่เราสปอนเซอร์มา หนึ่งร้อยสามสิบ คน รวมกันแล้วเป็นเท่าไหร่ฮะ เจ็ดร้อยแปดสิบ คน คุณคุณไหมฮะ เจ็ดร้อยแปดสิบ คนนี้ หากว่าเราจำ อี พี พลังทวีคูณได้เนี่ย เมื่อเรามีองค์กร เจ็ดร้อยแปดสิบ คนเนี่ย สามารถที่จะสร้างยอดธุรกิจให้กับเรามหาศาลเลยนะฮะ คำถามคือ เราจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการสปอนเซอร์คน หนึ่งร้อยสามสิบ คน และในขณะที่เราสปอนเซอร์คนใหม่ๆเข้ามาเนี่ย คนที่เราสปอนเซอร์เข้ามาช่วงแรกๆเนี่ยจะยังอยู่ไหมฮะ โดยมากแล้วเนี่ยจะไม่อยู่แล้ว แล้วก็หายไปอย่างรวดเร็วด้วย <laughs> ในทางกลับกันเนี่ย หากว่าเราเข้าใจกฎของพลังทวีคูณนะ เราทำงานกับคนจริงจังเนี่ยแค่ห้าคน สอนให้เขาเข้าใจกระบวนการในการอุปถัมภ์นะฮะ และช่วยเหลือองค์กรทำงานแบบสายลึกไปเนี่ยสี่ชั้น ก็จะทำให้เรามีองค์กร เจ็ดร้อยแปดสิบ คนได้เหมือนกัน นะครับ ระหว่างที่เราสปอนเซอร์คนเดียว หนึ่งร้อยสามสิบ คนเลย กับการที่เราเนี่ยอุปถัมภ์คนจริงจังเนี่ยแค่ห้าคน คุณคิดว่าแบบไหนที่จะสามารถสร้างองค์กรและดูแลได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่ากันครับ เห็นไหมครับว่าความเชี่ยวชาญด้านงานขายเนี่ยทำให้เรามีองค์กรเยอะก็จริงนะครับ แต่อาจจะทำให้เราเนี่ยดูแลได้อย่างไม่ทั่วถึง และเมื่อดูแลไม่ทั่วถึงแล้วเป็นไงฮะ องค์กรก็จะหายไปก่อนเวลาอันควร เมื่อองค์กรหายไปทำไงล่ะครับทีนี้ หาใหม่ สร้างใหม่ สร้างใหม่ สร้างใหม่เรื่อยๆอะฮะ เหนื่อยไหมฮะแบบนี้ เอาเรื่องนะ หยุดทำไม่ได้นะครับ เมื่อหยุดทำเนี่ยรายได้ก็หยุดไปด้วย ทั้งๆที่เราทำงานหนัก แต่ผลลัพธ์เนี่ยกลับไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังเอาไว้ เหนื่อย ท้อ สุดท้ายเป็นไงฮะ ก็ออกจากธุรกิจนี้ไปก่อนเวลาอันควร มันน่าเสียดายนะครับ หากว่าเราทำผิดพลาดแค่นิดเดียวเอง แต่ข้อผิดพลาดนี้นะครับเราสามารถที่จะแก้ไขได้นะด้วยการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพกับคนจริงจังเนี่ยห้าคน ย้ำนะครับว่าแค่ห้าคน แล้วช่วยเหลือองค์กรของเราเนี่ยแหละครับให้เขาเริ่มต้นได้อย่างถูกวิธีครับเมื่อเขาเริ่มต้นได้อย่างถูกวิธีแล้วเขาเข้าใจกระบวนการเนี่ยเราก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จและมีรายได้แบบ PASSIVE INCOME ในการตลาดเครือข่ายได้แล้ว แต่การเริ่มต้นอย่างถูกวิธีนั้นจะต้องทำอย่างไรเพื่อไม่ให้หลงทาง อี พี หน้าห้ามพลาดนะครับ เพราะการติดกระดุมเม็ดแรกผิดเม็ดต่อๆไปก็จะผิดด้วยเช่นเดียวกัน ทุกเส้นทางสู่ความสำเร็จล้วนเริ่มต้นจากก้าวแรกเสมอ เริ่มต้นเดินทางสู่ชีวิตอิสระในแบบที่คุณกำหนดเองได้ กับ อี พี ถัดไปในหัวข้อที่เกี่ยวกับ สี่ สิ่งที่จำเป็นต้องทำเมื่อต้องการสำเร็จในการตลาดเครือข่ายกับผม น้อย StNoi ครับ สวัสดีครับ